พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Fabledom เกมแนวสร้างเมืองกราฟิกน่ารักน่ารักเหมือนกับอยู่ในเทพนิยาย สิ่งที่ผมชอบในเกมนี้เลยคือเราไม่ได้สักแต่จะสร้างเมืองวางแผนผังเมืองเท่านั้นนะครับเรายังต้องคอยบริหารจัดการอะไรต่างๆด้วยอย่างเช่นเรื่องของความหิวอะไรเงี้ยเรื่องของประชากรเรื่องของการฟาร์มทรัพยากรอารมณ์ของคนที่อยู่ในหมู่บ้านและยังมีเรื่องของการเมืองด้วยนะครับก็คือเราเนี่ยเป็นเจ้าชายของอาณาจักรหนึ่งก็สามารถที่จะไปสานสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่นๆได้หรือจะใช้กำลังทหารเข้าต่อสู้หรือว่าแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างเมืองก็ทำได้หลายคนอาจจะเคยเห็นเกมนี้ผ่านตากันมาบ้างแล้วแต่ว่าในตอนนี้ครับเขาอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน 1.0 แล้วนะครับผมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนั่นแหละครับใครที่สนใจแล้วก็ดาวน์โหลดผ่านทาง Steam ได้เลยนะครับตอนนี้กำลังมีการลดราคาอยู่ด้วย เอาล่ะก่อนที่เราจะเริ่มเล่นของจริงนะครับเขาจะมีการสุ่มสภาพเกาะออกมาว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับสามารถ reset ได้นะดูด้านซ้ายบนอ่ะเรากดปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีการ reset ให้ครับว่าแผนที่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมคือมันสุ่มก็อย่างที่บอกนั่นแหละแล้วถ้าเกิดเราจะเลือกเมืองเนี่ยเราคลิกเข้าไปดูเขาจะมีบอกนะครับว่าเมืองเนี่ยมันมีทรัพยากรอะไรอยู่เยอะบ้างนะครับอย่างเช่นขนาดเนาะอันนี้ก็คือขนาดแบบใหญ่มากนะครับแต่ว่ามีพื้นที่ที่เป็นภูเขาเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางป่าก็อยู่ในระดับปานกลางแล้วก็ทะเลก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูเมืองนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นที่ราบเลยจะดีกว่าครับก็จะไม่ค่อยมีพวกภูเขากับต้นไม้สักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เล่นลำบากได้ถ้าเกิดอยากจะเล่นง่ายๆหน่อยเนี่ยคือมันควรที่จะมีสมดุลหน่อยอะแต่ผมว่าอย่างเงี้ยเล่นยากนะเพราะว่าพื้นที่มันกว้างไงอันเนี้ยเผลอๆจะเล่นง่ายกว่าด้วยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีต้นไม้อะไรสักเท่าไหร่ หลังจากที่ผมสุ่ม map อยู่นานครับในที่สุดผมก็เจอแผนที่ที่อยากเล่นสักทีครับก็มีทุกอย่างเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางหมดเลยแล้วทำเลมันก็ดีกว่าเมื่อกี้ไงเมื่อกี้มันแบบแนวยาวแบบยาวมากใช่ไหมล่ะโอเคนะครับหลังจากนั้นก็ดูตรงนี้ครับเขามีบอกเลยนะว่าเราเป็นใครเราเป็นprincess นะครับคือพูดง่ายเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชายอะไรเงี้ยกำลังจะหาเหมือนกับคู่ครองเป็นใครนะครับก็คือถ้าเกิดอยากจะได้เพศตรงข้ามก็มันจะมี default เลือกให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอยากจะได้เพศเดียวกันนะครับหรือว่าอื่นๆก็เลือกได้เหมือนกันเนาะอันนี้ผมเล่นเป็นเจ้าชายก็แล้วกันกำลังมองหาเจ้าหญิงอยู่ก็คือมันมีประเทศอื่นอยู่ด้วยถูกไหมล่ะเพราะนั้นมันอาจจะมีแบบพวกเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายครับเขาจะมีให้เราเลือกระดับความยากด้วยส่วนตัวผมก็จะเล่นแบบ normal ก็แล้วกันครับคือกลางๆดีถ้าเกิดเราไปเล่นแบบยากอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็ชอบความท้าทายอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีอีก2โหมดคือ Standard กับ Creative Creative ก็คือมันจะปลดล็อกข้อมูลทุกอย่างมาให้เลยเราสร้างในอิสระนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแนะนำเลือก Standard นะครับแล้วก็เปิดระบบการสอนไว้ด้วยครับจะได้เล่นเกมนี้ได้อย่างเข้าใจมากขึ้นเอาละเมื่อเราเลือกอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อของตัวละครเราเองนะครับส่วนธงอันนี้แล้วแต่เลยจะปรับอะไรก็เต็มที่แต่ว่าผมไว้อย่างนี้แหละนะครับขี้เกียจปรับครับเข้าไปเล่นเลยดีกว่า เมื่อเราเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เราดูด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับ ด้านซ้ายล่างเขาจะบอกเลยว่าให้เราทำอะไรบ้าง อันนี้คือเขาจะสอนพื้นฐานเลยว่า เอ้ยขยับกล้องยังไงก็คือกด WASD เห็นไหมถ้าเกิดทำครบปั๊บมันจะผ่าน quest แล้วมันจะได้ตังค์ไว้นะ ตังค์เดี๋ยวเอาไปสร้างนู่นนั่นนี่ทีหลังนะครับเขาสอนเรื่องของการซูมด้วย อันนี้ก็คือใช้เมาส์เนาะ scroll กลิ้งเข้ากลิ้งออกได้เลยนะครับ แล้วก็การหมุนเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้เมาส์กลางนะครับ ก็กดค้างไว้แล้วมันจะหมุนได้แบบนี้ หรือไม่กด Q กด E ก็ได้นะครับ อันนี้คือสอนแบบ basic สุดๆเลยนะครับ จะได้เล่นเป็นเนาะ เอาละ quest ผ่านแล้วไปรับรางวัลด้วยที่ด้านซ้ายล่าง เขาจะสอนเราแบบเนี้ยตลอดเลย
Where were we? Oh, yes.
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
Our kingdom began with little more than a humble laborer's hut.
ว่าจะเล่น ไม่เป็นถ้าเกิดว่าเรา อ่านภาษา อังกฤษออกครับ อ่านไม่ออกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผม เล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
Where did that go again?
เอาละมาถึงเนี่ยเขาจะให้เราสร้างของก่อนก็คือเจ้านี่ครับ
Let's see here.
Laborer Hut อันนี้ก็คือให้คนงานเขามาทำงานได้ที่นี่นั่นเองครับ เวลาเราจะสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆ ก็คือจะต้องมีคนงานอยู่ที่นี่ แล้วเราจะใส่คนงานเข้าไปได้ไง แล้วก็แตะที่มันเนี่ยแหละ แล้วดูด้านขวาเห็นไหมครับ มันจะมีตัวบวก แล้วกดตัวบวกเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีคนงานแบบนี้เขาก็จะเข้าไปทำงานได้เลยนะครับ ส่วนนั้นต่อไปเขาให้สร้างถนนครับ ก็คือกดที่ถนนก่อนเนาะ แล้วกดที่ตัวนี้เลย แล้วไอ้ตรงที่มันเป็นเหมือนหยดน้ำตรงนี้คือจำเป็นจะต้องมีถนนลากผ่านนั่นเองนะครับ อ่ะผมก็ลากเลยแล้วกัน อันนี้เขาให้สร้าง 5 อัน ผมก็สร้าง 5 อัน จบแค่นี้ผ่านอีก1 quest ครับผม เอาล่ะทีนี้เขาให้สร้างบ้านครับ โอเค หาทำเลสร้างบ้านกันก่อนนะครับ เดี๋ยวซูมออกดูก่อนสิ ตอนนี้คือแผนที่ของเรายังมีอยู่แค่นี้นะครับ ยังขยายไม่ได้ไม่เป็นไร สร้างบ้านเดี๋ยวว่ามาโซนนี้ก็แล้วกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้เหมืองใกล้อะไรเงี้ยเดี๋ยวชาวบ้านอาจจะไม่พอใจ เดี๋ยวผมจะมาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สร้างบ้านเริ่มที่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวหมุนนิดนึงกดตัว R เนาะหมุน จะอยู่ใกล้ๆอันนี้แหละ พอเราวางบ้านเสร็จแล้วครับเขาจะให้เราวางพื้นที่บ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็ลากแบบนี้เลยก็ได้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ ก็กดบิวด้านขวาล่างนะครับ ทีนี้ก็รอเวลาแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวคนงานของเราก็จะเริ่มมาสร้างบ้านนั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดไม่มีถนนเนี่ยมันก็จะเดินช้าๆแบบนี้นี่แหละ เพราะนั้นก็ลากถนนตัดผ่านก่อนกันละกัน เอาละเรียบร้อยนะครับผม เอาละทีนี้สร้างอีกหลังหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขาให้สร้าง2หลังนะครับเหมือนเดิมเลย โอเค ทีนี้เราก็แค่รอให้บ้านเสร็จนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมทำอะไรไม่ได้ก็สามารถมาเร่งความเร็วได้ที่ด้านบนเลยครับ กด F1 F2 F3 หรือว่าคลิกเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะเร่งความเร็วหรือว่าลดความเร็วได้ โอเค คราวนี้ quest ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ quest ต่อไปเขาให้เราเนี่ยทำการสร้างเจ้านี่ครับ ก็คือเป็นบ่อน้ำนั่นเองครับ ก็พยายามกระจายกระจายให้มันอยู่ใกล้ๆบ้านกันละกันเนาะ ผมไว้ตรงไหนดี มันอยู่ที่โซนบ้านเราด้วยครับ ว่าเราจะวางบ้านไว้ยังไงตรงไหนนะครับ ไว้ตรงนี้เลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาแถวเนี้ยเป็นหมู่บ้านเลย แล้วเดี๋ยวผมจะวางพวกสิ่งก่อสร้างที่มันเพิ่มความสุขให้กับชาวบ้านได้ด้วย แต่เสียดายตรงนี้มันใกล้ป่าไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสร้างรอไว้ก่อนนะครับคือพอเราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนขอเข้ามาอยู่ครับอันนี้ก็ทำได้แค่รออย่างเดียวนะครับคือรอให้มันก่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้ quest มันเสร็จนั่นแหละ นี่ไงมาเรียบร้อยแล้วครับก็กดยอมรับไปได้เลย
First, newcomers.
ครับตอนนี้ก็มีคนมาเพิ่มแล้วนะครับ
As long as you keep your population happy, more will want to join.
แล้วเราจะรู้ ได้ไงว่าบ้านของเราหรือเมืองของเรา เนี่ยจุได้กี่คนด้านซ้ายบนเลยเห็นไหมครับคือตอนนี้เต็มแล้วถ้าเกิดผมอยากได้คนเพิ่มก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มนั่นเองนะครับเอาล่ะรับรางวัลกันต่อ
As long as there is room, of course. Welcome, welcome.
quest ต่อไปเขาให้เราทำฟาร์มครับก็ดูด้านล่างมันจะมีส่วนของการทำฟาร์มอยู่ตรงนี้เห็นไหมคือฟาร์มเนี่ยมันจำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะมากๆเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมเอาไว้โซนนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค
Well, it looks like some newcomers will arrive soon.
พอเรา วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ครับดูด้านขวาเขาจะมีให้เรา เลือกด้วยว่าเราควรจะปลูกผักอะไรครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาจะให้เราวางทั้งหมด30บล็อกนะครับก็มันจะมีผักทั้งหมด4ชนิดนะเดี๋ยวผมเลือกทีละอันเลยแล้วกัน
But there's no available housing.
อันนี้กี่บล็อกแล้วเนี่ยค่อยๆวางแล้วกันนี่9บล็อกเนาะแล้วก็กด build นะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าเพิ่งได้แค่9บล็อกเท่านั้นเองก็ทำเหมือนเดิมกดตัวนี้ แล้วก็วางไปใหม่นะครับพยายามวางใกล้ๆกันไว้นะครับ โอเค9บล็อก9บล็อก9บล็อกนี่ไง แล้วก็อีกอันนึง เป็น pumpkin นะครับอันนี้ก็ขาดอีกเท่าไหร่ผมขาดอีก3เองเหรอแต่ว่าผมวางทุกอย่างไว้9บล็อกแล้วอะ วางไว้9บล็อกก็แล้วกันโอเคจะได้ผ่าน quest นี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องใส่คนงานเข้าไปด้วยถูกไหมครับก็คือกดตัวบวกได้เลยเนาะเอาล่ะคราวนี้ก็ผ่านไปอีก1 quest แล้วนะครับก็กดรับ quest ได้เลยครับทีนี้ quest ต่อไปก็คือให้ตัดไม้ครับซึ่งผมเห็นว่าด้านล่างเนี่ยโอ้โหแบบต้นไม้เยอะมากเลยไงเดี๋ยวว่าจะมาสร้างพวกกระท่อมเกี่ยวกับการตัดไม้บริเวณด้านล่างนี้นะครับการตัดไม้ก็จะเป็นเมนูที่3นะครับนี่ตรงนี้นี่ไงแล้วจะมีบอกอาณาเขตด้วยว่าเขาเนี่ยจะตัดบริเวณไหนครับเอาเป็นตรง ไหนเดียตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค กดบิวด้วยนะครับด้านขวาแล้วก็อย่าลืมลากถนนไปด้วยนะเขาต้องการถนนด้วยนะครับ นี่ไงตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าถนนมันทับต้นไม้ก็คือต้นไม้จะพังไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้ฝนตกแล้วด้วย อันนี้เขาบอกว่าโอ้โหอ่านไม่ทันมัวแต่สนใจอย่างอื่นคือมีคนมาขอเข้าเมืองแต่บ้านเราไม่เพียงพอครับโอ้น่าเสียดายงั้นก็ต้องไปสร้างบ้านเพิ่มเนาะจังหวะนี้สร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะ ก็ขยายไป บิวไปครับสร้างบ้านเพิ่มครับโซนนี้ต้องดูด้วยว่าใกล้บ่อน้ำไหมยังใกล้อยู่นะยังใกล้อยู่สร้างอีกหลังนึง โอเค แล้วก็วางถนนครับ ให้ครอบคลุม เรียบร้อยสร้างมากก็ไม่ได้ครับเพราะว่าใช้ตังค์ <laughs> นะก็ต้องรอให้ตังค์เข้าแล้วตังค์ได้ยังไงไหมก็ได้มาจากภาษีของคนที่มาอยู่นี่แหละอันนี้อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกด welcome ก่อนบ้านสร้างเสร็จแล้ว welcome เลย welcome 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 to Thailand กลับมาที่ quest ต่อครับก็คือต้อง assign คนเข้าไปด้วยเนาะให้ตัดไม้นะครับคราวนี้จะเริ่มทำไม้ได้แล้ว แล้วก็ Quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เก็บภาษี200อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็คือรอเวลาอย่างเดียวนะครับส่วน quest อีกอันหนึ่งที่งอกขึ้นมาคือเขาให้เราวางพวก decoration นะครับจะอยู่เบอร์ 8 ตรงนี้เลยอันรองสุดท้ายตรงนี้นะครับที่ผมเว้นพื้นที่หลังบ้านไว้เหตุผลเพราะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วไงเคยเล่นมาแล้วเขาจะให้เราวางพวกอันเนี้ยถ้าเกิดเราวางไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้บริเวณนี้เขาแบบมีความสุขมีอะไรมากขึ้นนั่นเองครับผมก็เลยวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันอ่ะเป็นต้นไม้ครับ แล้วก็มีเป็นอะไรอีกดี นี่แล้วกันอ่ะแปลงดอกไม้ครับวางไว้ให้วาง3อันแค่นี้แหละก็จะผ่านอีก1 quest แล้วครับผมจังหวะนี้ผมเร่งความเร็วแบบคูณ3ไปเลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะทำให้มีปัญหาได้กลับมาคูณ1ก่อนเผื่อแบบบริหารไม่ทันอาจจะติดลงติดลบได้โอเคทีนี้ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เพิ่มประชากรนะครับทีนี้พอมีคนมาอยู่ครบ10คนนะครับก็จะทำให้เมืองของเราเนี่ยมันมีการขยับขยายขึ้นครับสร้างนู่นนั่นนี่ได้มากขึ้นนั่นเองครับ และ quest ของเราก็ผ่านเป็น1 quest เลยนะครับโอเค quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราสร้างของที่อยู่ใน lumber camp ครับก็คือดูด้านขวาตรงนี้เห็นไหมมันจะมีรูปค้อนอยู่ให้สร้างเจ้านี้ขึ้นมาครับการสร้างเจ้าเนี่ยหมายความว่าเวลาที่คนงานเขาไปตัดไม้แล้วอ่ะเขาจะปลูกต้นไม้ทดแทนด้วยถ้าเกิดเราไม่สร้างเจ้าเนี่ยเขาจะไม่ปลูกต้นไม้ทดแทนพูดง่ายคือตัดไม้แล้วก็หายไปแล้วหายไปเลยนะครับโอเคทีนี้ quest ต่อมาเขาให้สร้าง stone camp ครับซึ่ง stone camp เนี่ยจะอยู่ในเมนูที่3ด้านล่างนะครับแล้วก็อันที่3ตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องวางใกล้ๆกับที่มันเป็นหินแบบเนี้ยครับถ้าเกิดว่าเราไม่วางใกล้หินเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานได้นั่นเองครับไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย คือเราต้องดูทางเข้าด้วยไง หันหน้ามา ทางนี้ก็แล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวลากถนนตัดผ่านมาเลย คือตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้ request ไว้ว่าจะต้อง ไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะก็ลากๆมาไว้ก่อนกันแล้วกันคนงานมันจะได้เดินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมแค่นี้แหละก็รอเวลาเหมือนเดิมครับให้เจ้านี่มันเสร็จ ระหว่างนี้ผมก็มาสร้างบ้านเพิ่มครับเพราะว่าคนเริ่มมาอยู่แบบแน่นแออัดเต็มพิกัดแล้วครับก็สร้างบ้านให้มันเยอะๆไปเลยอ้าวมีจดหมายเด้งมาครับดูหน่อยสิจดหมายมาจากใครเนี่ยอันนี้คือเจ้าหญิงจากอีกเมืองนึงใช่ไหมเนี่ยโอ้มีการมาแนะนำตัวด้วยแต่ว่าเป็นเจ้าหญิงแบบนักรบครับอารมณ์ประมาณมู่หลานเลยทีเดียวเชียวแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะเหมือนกับว่ามาแนะนำตัวกันเฉยๆนะครับโอเคทีนี้อีก quest หนึ่งเขาให้เราสร้าง stockpile นะครับผมก็ลืมไป stockpile เนี่ยอยู่ในเมนูที่3นะครับแล้วก็อันแรกสุดเลยไว้ตรงไหนดีล่ะอันนี้มันจะเอาไว้เก็บของอ่ะ ก็ไว้ใกล้ๆกับเกวียนแล้วกันเนาะ เกวียนนี่คือเป็นจุดแรกเลยที่มานะครับโอเคพอเราวาง stockpile เสร็จมันจะมีให้เราวางพื้นที่เพิ่มด้วยก็พูดง่ายๆยิ่งวางไอ้พวกเนี้ยไปเพิ่มมันก็จะยิ่งเก็บของได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้อาจจะวางกระจายไว้ทั่วเมืองเพราะว่า เวลาขนส่งไงอย่างเงี้ยเราตัดไม้เราขุดแร่เนี่ยจริงๆเราควรวางไว้แถวๆนี้ด้วยซ้ำแต่ผมดันไปวางไว้สักกลางเมืองเลยไม่เป็นไร ก็ปล่อยไปก่อนกันละกันครับวางแผนผิดไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคทีนี้ด้านซ้ายครับ quest เราผ่านไปแล้วอีก1 quest ครับคราวนี้เขาจะให้เราเนี่ยให้ไปเปิด overview เมนูนะครับซึ่งไอ้ overview เมนูเนี่ยให้ดูด้านล่างสุดเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับหรือว่ากดเลข0 0หรือ O วะลองกดดู เป็นตัว O นะไม่ใช่เลข0นะกดตัว O นี่ไงก็จะเป็นเรื่องของการดูแบบภาพรวมของเมืองเราตอนเนี้ยมันมีอะไรบ้างเช่นเรื่องของคนเรื่องของการทำงานบางที่เนี่ยเรายังไม่ได้ใส่คนเข้าไปทำงานเลยเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะแตะแบบเนี้ยขยายออกมาได้แล้วเราก็กดบวกพวกนี้ก็คือคนที่ไม่ได้มีงานทำในตอนนี้เรากดบวกเข้าไปแบบเนี้ยได้นะครับ ก็อันนี้อีกอันหนึ่งเนาะ stockpile ไม่มีคนทำงานใส่เข้าไป ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มทำฟาร์มเพิ่มตัดไม้เพิ่มอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไป ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมข้ามมาคืออันแรกนั่นแหละครับแล้วก็ให้ไปกดที่เครื่องหมายตกใจจะเป็นการดูรายละเอียดของคนคนนั้นนั่นเองครับเราสามารถ follow ดูเขาได้เลยนะว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างครับ เอาล่ะคราวนี้ quest ก็เสร็จไปอีก2 quest ครับทั้งการเก็บภาษีแล้วก็เรื่องของการใช้ overview menu นะครับทีนี้เขาบอกว่าให้เราเริ่มขยายพื้นที่ครับเดี๋ยวผมซูมออกก่อนผมขยายไปทางไหนดีเนี่ยจริงๆผมอยากจะขยายไปทางทะเลแต่ทะเลมันอยู่ฝั่งไหนวะอ๋ออยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนาะเนื่องจากอันนี้คือเป็นอาณาเขตผมหมดเลยนะเนี่ยแต่ว่าเรายังขยายไปไม่ได้ไงงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยเปิดทางสู่ทะเลก่อนกันแล้วกันนะครับก็คือแผนที่ข้างๆตรงนี้เนาะแล้วเวลาเราจะซื้อยังไงดูด้านล่างครับมันจะมีคำสั่ง territory หรือว่าตัว T เมื่อเรากดตัว T เสร็จปั๊บเขาก็จะให้เราซื้อเห็นไหมครับเนี่ยมีบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับงั้นก็จัดไปครับผม unlock ไปเลยเพราะว่าเราต้องการมาสู่ทะเลแล้วครับอันนี้ unlock ไปเพิ่มเลยก็ได้นะเสียตังค์อีก100 quest ต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราสร้างโรงแรมนะครับโรงแรมเนี่ยจะอยู่ในหมวดที่5นะครับก็อันนี้จะทำให้ประชาชนมีความสุขนะครับเอาไว้ใกล้ๆบ้านกันแล้วกันนะครับต้องหาทางก่อนว่าเอาตรงไหนดีเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องลากถนนตัดผ่านตรงนี้ด้วยไง คือตรงนี้ก็จะไม่มีบ้านเนาะเอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันอ่ะ โอเคแล้วเราก็ลากถนนนะครับซึ่งถนนเนี่ยเราลากมาด้านล่างแต่ว่าดันติด lumber camp โอ้อันนี้ผมลืมคิดไปเลยครับเดี๋ยวอาจจะต้องทุบทิ้งนะแล้วก็สร้างใหม่ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับจะได้ลากถนนมาได้เนาะงั้นก็เดี๋ยวลากถนนแบบพอเป็นพิธีไปก่อนคืออาจจะยังไม่ต้องไปติดกับที่อื่นนะครับลากไว้อย่างนี้ก่อนกันละกันและตรงนี้เดี๋ยวทุบทิ้งนะครับ lumber camp เนาะแล้วทุบยังไงก็คือแตะเข้าไปนะครับแล้วดูด้านขวาล่างมันจะมีคำสั่ง destroy อยู่แต่ว่าเราต้องไม่มีคนทำงานอยู่ในขณะนั้นก็คือกดกากบาทที่คนงานก็คือกดแบบนี้เสร็จแล้วก็ทุบทิ้งได้นะครับ โอเคทุบทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สร้างใหม่ทดแทนเนาะก็อยู่บริเวณด้านล่างนี่แหละเพราะด้านล่างตรงนี้เราคงไม่ได้ทำอะไรแล้วเนาะทำแต่นี่แหละครับมีแค่ถนนเว้นไว้ช่องหนึ่งเนาะ แล้วก็กด build ไปแล้วก็ attachment ไว้ข้างๆแบบนี้จบนะครับแก้ปัญหาได้แล้วอันนี้แล้วก็ลากถนนไป ทางเข้าแบบไหนดี สองทางเลยไหมล่ะ ทำเป็นแบบถนนใหญ่ๆเลยสองทาง เป็นไงถนนใหญ่มาแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็ตัดผ่านไปก่อนตัดผ่านไปก่อน มา เผื่อสร้างอะไรอีกในอนาคตนะครับแล้วชาวบ้านเต็มเลยด้วยตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องทำต่อเลยคือทำบ้านเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไว้ตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ผมจะไว้ของเนาะ แล้วไว้ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า แล้วก็ขยาย แบบนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วตรงนี้เผื่อเราเอาถนนตัดได้อีกอันหนึ่งนะเนี่ยจะได้วางคนเพิ่มหรือไม่ก็ไม่ต้องวางแล้วเนี่ย ก็คือเราวางบ้านไปเลยดีกว่าให้มันอยู่ในโซนนี้ นี่เห็นไหมขยายได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมเสมอไปครับ เอาแบบว่าเป็นตัว L อะไรแบบนี้ก็ได้ โอเคนะฮะอันนี้ก็สร้างบ้านเพิ่มอีก2หลังเนาะ เอาละทีนี้ quest ต่อไปครับต้องรอเจ้านี้เสร็จนะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับรอเจ้านี้ให้มันเสร็จอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไปดู quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราผลิตถ่านหินนะครับแล้วก็ให้เราเก็บผักไว้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้สร้างทั้ง2อันเลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเริ่มที่ถ่านหินกันแล้วกันครับคือถ่านหินเนี่ยอยู่ในหมวดที่3นะครับแล้วก็มาที่อันนี้เลยครับ Coal Maker อันนี้แหละที่ผมบอกว่าเอาไว้ทำให้มันอยู่ห่างๆกับชาวบ้านนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่พอใจผมก็เลยจะมาทำแถวนี้แหละแถวที่มันเป็นเกี่ยวกับการขุดหินเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวลากถนนผ่านนิดนึงครับเพราะว่ามัน กลัวแบบไปโดนชาวบ้านไง อ่ะ พอแล้วเนาะแค่นี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะอยู่ในหมวดที่2นะครับก็คืออันนี้ไม่ใช่อันแรกอันที่2คือฟาร์มเราทำไปแล้วต้องเป็นอันแรกนะครับอันนี้คือเป็นที่เก็บผลผลิตนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมไว้ ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเฮ้ยไม่ดีเพราะว่ามันอยู่ไกลกับสวนหรือเปล่านี่ผมอาจจะคิดไปเองนะไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับแล้วก็ลากถนนตัดผ่านนิดนึงไม่ต้องลากเยอะครับไม่ต้องลากเยอะเพราะเดี๋ยวโซนนี้ผมจะขยายเป็นเกี่ยวกับพวกทำพงทำผักอะไรให้หมดเลยโอเคอ่ะทีนี้นะครับก็เร่งความเร็วได้เลยครับเพราะว่า quest เราทำรอไว้หมดแล้วนะครับรอแค่เวลาอย่างเดียวเท่านั้นครับผม เล่นไปเล่นมาเมืองขึ้นขั้น3แล้วนะครับผมนะแล้วก็โรงแรมของเราสร้างเสร็จพอดีอย่าลืมใส่คนงานเข้าไปด้วยนะครับถ้าเกิดยังไม่ใส่คนงานก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองครับคราวนี้ดู quest ผ่านกันกระจุยกระจายเลยเห็นไหมทีนี้มันมีเหตุการณ์แทรกนะครับที่เป็นรูปแตรเนี่ยผมลองกดดูก็ปรากฏว่าตอนนี้เหมือนกับเขาต้องการความช่วยเหลือนะครับซึ่งเราสามารถที่จะให้ของเขาได้นะครับถ้าเกิดว่าให้ได้เนี่ยจะได้รับแต้มมงกุฎนะครับผมก็ให้ไปเลยกันแล้วกันเนาะจัดไปแล้วแต้มมงกุฎเนี่ยมันคืออะไรคือแต้มมงกุฎเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้จ่ายในบางกรณีครับอย่างเช่นอันนี้คือมีใครก็ไม่รู้มายื่นข้อเสนอนะครับว่าเอาไม้ไปแลกหินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้ไม้เนี่ยก็ใช้แต้มที่มันเป็นรูปมงกุฎแบบนี้ได้เห็นไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันละกันนะครับถ้ามีแต้มมงกุฎเยอะก็อาจจะแลกไปเลยก็ได้ ส่วน quest ต่อไปนะครับเขาให้เราทำ Messenger Guild ครับอันนี้จะอยู่ในหมวดที่4นะครับเป็น Essential ครับเขาบอกว่าสร้างเจ้านี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเปิด World Map ได้นะครับแล้วตรงนี้มันเป็นสีเขียวด้วยเอาไงดีล่ะเนี่ยถนนก็ดันตัดตรงนี้ด้วยผมควรจะสร้างใกล้ๆบ้านไง ก็เอาเป็นว่ามาทางนี้แล้วกันเดี๋ยวหันไปด้านบนนะครับอุ้ยนี่เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนี่ย ที่ผมหันไปด้านบนเพราะว่าผมจะตัดถนนมาทางนี้ไง เข้าสู่หน้าหนาวแล้วโหเล่นโคตรเพลินเลย เอาล่ะตัดถนนมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาทางนี้ต่อ บางทีกดโดนบ้างไม่โดนบ้างขออภัยนะครับ เรียบร้อยครับคราวนี้ก็เดินมาทางนี้ได้แล้วน่าจะขนส่งเร็วขึ้นละมั้งเนี่ยคนงานเรามาทางนี้ ทีนี้ผมดันลืมไปอย่างหนึ่งคือไอ้ Messenger เนี่ยมันไม่สามารถสร้างให้เสร็จได้ถ้าไม่มี sawmill นะครับ sawmill คือเขาจะไปตัดไม้มาแล้วก็เอามาแปรรูปให้กลายเป็นไม้แผ่นให้เหมาะสมกับการก่อสร้างนั่นเองครับอันนี้ลืมสร้างเลยครับก็สร้างแล้วก็อย่าไว้ในโซนที่เป็นบ้านนะครับก็คือมันมีสีแดงเนี่ยควรไปสร้างไว้ไกลๆนะครับและก็ควรสร้างไว้ใกล้ๆกับที่มันตัดไม้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างแถวนี้แทนกันละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสร้างพวกคนที่ตัดไม้อะมาทำงานแถวนี้ด้วยครับจะได้ไม่ต้องไปโดนชาวบ้านเขาด่าเรื่องเสียงดังอะนะโอเคสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมใส่คนงานด้วยนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่เสร็จสักทีนะครับคราวนี้ผมก็รอเวลาเนาะเพราะว่าตอนนี้เราทำไม้แผ่นได้แล้วรอเวลาให้เจ้า Messenger มันเสร็จเท่านั้นเองครับระหว่างนี้ผมก็ได้มีการขยายบ้านไปด้วยนะเป็นไง ดูดีดูโออาอลังการมากขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วครับผมโอ้ดูดิมีคนมาขอเข้าบ้านอีกแล้วจัดไปรับกันรู้ๆอ่ะ เวลาผ่านมาเนิ่นนานครับในที่สุด Messenger Guild ของเราก็ได้รับการก่อสร้างและเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืม assign คนงานเข้าไปเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย happy กันยกใหญ่เลยเพราะว่า2อันเนี้ยมันบวกแต้มค่าความพึงพอใจใช่ไหมล่ะพอเราสร้าง Messenger Guild เสร็จแล้วนะครับแผนที่ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็เราสามารถไปสำรวจดินแดนที่เรายังไม่รู้จักได้นะครับคืออันนี้คือเมืองเราใช่ไหมเซเลเลียนะฮะงั้นเดี๋ยวมาสำรวจตรงนี้ก่อนละกันครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับผมส่งข้อความไปหาหน่อย ทีนี้ด้านซ้ายเขาก็จะบอกว่ากำลังติดต่ออยู่ครับรอ7วันนะครับและเขาก็บอกว่าการติดต่อเนี่ยมันจะสำเร็จแน่นอนแบบ 100% ครับทีนี้พอเวลาผ่านไปนะครับด้านขวาเขาก็เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเลยว่าโอเคติดต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเรามีทรัพยากรก็ส่งไปให้เขาได้เลยครับเขาก็จะโอเคกับเรามากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ส่งไปให้ได้อีกนะถ้าเกิดว่าเรามีของนะครับ ทีนี้ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราส่งของขวัญไปหากับคนอื่นนะไม่ใช่คนเดิมนะครับแล้วก็ให้ไปเดทกับคนเดิมด้วยแต่ต้องสร้าง regenerator ก่อนงั้นก็เดี๋ยวไว้ก่อนละกันเราไปหาคนอื่นก่อนครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้มีการสอดแนมทุกประเทศและยกเว้นประเทศนี้อ่ะส่งไปสอดแนมต่อคือไปสอดแนมมาเรียบร้อยแล้วผมชอบคนนี้ที่สุดนะครับแต่ว่าผมไม่มีอาหารนะครับคือยังไม่สามารถไปสร้างความสัมพันธ์อันดีงามกับเธอได้ก็เลยคิดว่าเก็บไว้ก่อนมาจีบคนนี้ก่อนแล้วกันนี่ส่งจดหมายไปนะครับแล้วก็ส่งของขวัญไปด้วยนะครับใช้ถ่านหิน30ผมมีพอดีก็ส่งไปเลยโอเครอตอบกลับนะจ๊ะภายใน7วันทีนี้เราย้อนกลับมาที่ Regenerator นะครับ Regenerator เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหัวใจเลยคือหมวดที่9นะครับผมสร้างมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนเราจะสร้าง Regenerator เนี่ยแนะนำว่าให้เราสร้างใกล้ๆกับที่มันเป็นพวกหินน่ะคือหินหรือว่าเหล็กอะครับมันถูกขุดไปแล้วมันจะหมดไปดูด้านขวาก็ได้นั่นแหละถ้าเกิดเราสร้าง Regenerator ไว้บริเวณแถวนั้นอ่ะมันจะมีการเหมือนกับ regen อ่ะฟื้นฟูให้มันเอาอะไรไว้อีกวะเนี่ย ตอบไปก่อนแล้วกันเวรกรรมเจอ debuff อะไรวะอ๋อคนตายใช่ไหมช่างมันก่อนแล้วกันพอดีมีปัญหาเรื่องความหิวเนาะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะก็คือ regenerator มันจะช่วยทำให้ไอ้พวกนี้มันฟื้นฟูได้ใช่ไหมมันก็คือจะได้อยู่ได้ตลอดนะครับผมแล้วดูประชาชนผมดิโดน debuff กลายเป็นโครงกระดูกกันหมดเลยเวรกรรมสุดๆโอเคทีนี้เจ้า regenerator เนี่ยมันยังสร้างทันทีไม่ได้ท่านผู้ชมต้องสร้างอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาควบคู่กันไปด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้านี่ครับ Stone Masonry นะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเจ้าเนี่ยมันจะแปรรูปหินให้กลายเป็นหินที่มันเป็นอิฐอะเป็นเหมือนกับอิฐอะไรแบบนี้เนาะซึ่งอิฐพวกเนี้ยจะเริ่มใช้ในการก่อสร้างแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเจ้านี้ด้วยนะครับและเจ้าเนี่ยมลพิษทางเสียงมันค่อนข้างเยอะก็เลยต้องมาไว้ไกลๆจากบ้านผมก็เลยซื้อแผนที่เพิ่มนะครับเพื่อที่จะได้มาตั้งโซนใหม่เลยให้มันอยู่ไกลผู้ไกลคนนะครับจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีนี้ quest เขาบอกว่าเราจะต้องให้เจ้า Regenerator เนี่ยมันทำการฟื้นฟูพวกทรัพยากรต่างๆเนี่ย100 แต้มครับผมก็เลยมาสร้างอีกอันหนึ่งตรงนี้เลยวางไว้ใกล้ๆหินเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่คนงานเข้าไปด้วยนะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้ทำก็คือการไปให้ของขวัญกับคนที่เราจะไปเดทด้วยใช่ป่ะอันนั่นแหละก็ให้ไปเลยครับ30 อันครับผม ทีนี้ปัญหาต่อมาของผมคือเริ่มสร้างไม่ทันจริงๆแล้วครับนั่นหมายความว่าผมจะต้องสร้างเจ้า Laborer Hut นะครับ Laborer Hut นี่ก็คืออยู่ในหมวดที่4ใช่ป่ะแล้วก็อันแรกเลยนะครับแล้วก็ไว้ในโซนเมืองใหม่เขาเรียกว่าโซนเมืองใหม่กันแล้วกันเพราะว่าผมเริ่มขยายมาฝั่งเนี้ยนะผมก็เลยจะเป็นต้องสร้าง Laborer Hut ไว้แถวนี้เขาจะได้แบบทำงานได้เร็วขึ้นอะไรขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องวางควบคู่กันไว้เลยก็คือเรื่องของ Stockpile เพราะว่าเวลาที่มีการตัดไม้หรือว่าเก็บผลผลิตมาเงี้ยขุดแร่ก็จะมาไว้ที่นี่นะครับคนงานเราจะได้เก็บตรงเนี้ยแล้วก็ไปทำการก่อสร้างได้ไวขึ้นนั่นเองครับสร้าง stockpile แล้วอย่าลืมวางไอ้นี่ด้วยนะที่เก็บของเพิ่มเติมนะครับอันนี้แนะนำเลยเมืองเราเริ่มขยายแล้วไงคนงานแค่2คนเนี่ยไม่เพียงพอครับและอยู่สักไกลเลยกว่าจะเดินมาทำงานอ่ะก็นึกสภาพออกเนาะและถ้าเกิดท่านผู้ชมก่อสร้างอะไรทิ้งไว้เยอะๆนะครับคนงานมันทำไม่ทันเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าอยากจะให้สิ่งก่อสร้างไหนมันเสร็จก่อนครับก็คือแตะเข้าไปแล้วติ๊กถูกได้เลยครับคนงานเราจะเริ่มไปสร้างสิ่งนั้นก่อนนะครับ ปัญหาต่อมาของผมเลยก็คือว่าอาหารผมผลิตไม่ทันเว้ยคือผมเพิ่มฟาร์มทำข้าวอะไรเรียบร้อยเลยนะแต่ก็ยังไม่ทันอยู่ดีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มทางเลือกอีกอย่างหนึ่งคือนี่ตกปลานั่นเองครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมขยายทางมาถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะวางกันเลยครับผมวางตรงไหนได้บ้างเนี่ยเราต้องเอาเรือหันออกด้านนอกนะแล้วต้องมี2จุดที่อยู่บนแผ่นดินแบบนี้นะครับมันถึงจะวางได้นะครับเสียดายวางแถวนี้ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่นี้เรายังไม่ได้ซื้อเลยงั้นก็ซื้อไปเลยกันละกันนะครับ เอาให้มันอยู่ใกล้เมืองไงซื้อไปเพราะว่าผมต้องขยายเมืองด้วยไงเดี๋ยวว่าจะขยายมาด้านขวาด้วยตังมีเยอะไม่ค่อยได้ใช้เลยลืมเนี่ยเดี๋ยวขยายมาด้านขวาทำฟาร์มเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็รับคนเข้าเมืองก่อนเดี๋ยวนะอยู่กันเต็มเมืองแล้วเหรอเนี่ยโอ้ต้องขยายบ้านอีกแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเอานี่ก่อน ตรงนี้ได้เนาะได้ตรงนี้ได้ เรียบร้อยคราวนี้เราก็วางถนนเหมือนเดิมครับให้มันมาเชื่อมต่อกับตรงนี้เนาะเขาต้องการทางเข้าด้วย โอเคแค่นี้แหละก็รอนะครับ โอเคผมก็สร้างเกี่ยวกับการตกปลาเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าปลาผมเนี่ยจับปุ๊บคนก็เอาไปกินปั๊บเลยคือแทบจะสต็อกไม่ได้เลยครับทีนี้ผมก็เลยโอเคสร้างอีก2อันมาเพิ่มนะครับคือก่อนหน้านี้เราสร้างเจ้าฟาร์มสำหรับการปลูกข้าวไว้แล้วใช่ไหม พอเรามีข้าวเสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องสร้าง windmill ด้วยคือ windmill เนี่ยมันจะแปรรูปตัวข้าวเนี่ยให้มันกลายเป็นแป้งใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องสร้างเบเกอรี่ด้วยเราก็จะเอาแป้งนี่แหละแปรสภาพให้มันกลายเป็นขนมปังนั่นเองครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะช่วยทำให้ประชาชนของผมเนี่ยหายอดอยากได้หรือเปล่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องความหิวเอามากๆท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะก็คือเกมเนี้ยเราเล่นตาม quest เป็นหลักนั่นแหละนะครับก็ทำเมืองของเราให้โออาอลังการมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับทีเนี้ยมันก็ยังมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกด้วยไม่ได้มีแค่นี้นะอันนี้แค่ช่วงต้นนะครับเล่นประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวในอนาคตมันจะมีเรื่องของนี่คอนโดมิเนียมนะฮะหรูหราหมาเห่ากับบ้านนะครับและยังมีเรื่องของการทหารด้วยนะครับสร้างกระโจมของฮีโร่ให้เขาออกไปสำรวจหรือว่าต่อสู้อะไรพวกนี้ก็ทำได้นะ การแปลว่าถ้าเกิดกระแสเกมนี้ดีก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันได้ใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับผมเอาละก่อนจากลากันไปไปดูการตั้งค่ากันบ้างก็จริงๆไม่มีอะไรเลยมีแค่การตั้งค่ากราฟิกขนาดหน้าจอแล้วก็ FPS นั่นเองนะครับแล้วก็กราฟิกเนี่ยพวกเอฟเฟกต์ต่างๆผมเปิดสุดทุกอย่างเลยนะครับก็อย่างที่เห็นครับว่ากราฟิกค่อนข้างดูดีสวยงามครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วครับมีแค่เรื่องของเสียงแล้วก็การตั้งค่าปุ่มเผื่อเราไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็สามารถมาตั้งค่าได้ที่นี่เลยครับผม